สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กับช่อง ชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ โดย พายสำลี ช้างแห่งานพิธีในเมืองอุทัยนะครับ สุดหล่อ ลูกชาย ลูกชายสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับแม่ก่อน เออ ครับผม ก็ ตอนเช้าก็ไปเกี่ยวหญ้าเยอะร่อนหญ้าเยอะครับเมื่อเช้าเนี่ย แต่ แบ่ง แบ่งใส่รถเอาไปไว้ที่ทำงานแล้วครับ เอาไปมากกว่าที่เราเอามาบ้านนะฮะ แต่ พอมาถึงบ้านแล้วรู้สึกว่ายอกครับ ไปไม่ไหว วันนี้ไม่ได้ทำงานเลยครับพ่อ ไม่ได้พาลูกไปทำงานเลยครับพ่อรู้สึกว่ายอกครับ นี่ไงยอก รู้สึกยอกตั้งแต่ ไปงานบ้านหมอเพชรแล้วครับ ก็ เมื่อวานก็ยังยังไปทำงานอยู่วันหนึ่ง นะครับ ก็ไปทำงาน เมื่อวานก็ลงไปนะครับ ก็ วันนี้รู้สึกไม่ไหวจริงๆครับ ก็เลยหยุด นะครับ หยุดงาน นะครับ แต่เมื่อเช้ายังไปร่อนหญ้าให้ลูกได้นะครับ ก็คันรถนึงนะครับ ก็คงจะได้ครึ่งวันกว่า คันรถพ่วงเนี่ยครับ เมื่อเช้าเนี่ยไปร่อนมาแล้ว คงได้ครึ่งวัน เย็นๆก็ไปร่อนใหม่ครับ เย็นก็ไปร่อนใหม่ ไปตัดให้กิน มันก็ง่ายดีครับ เพราะว่า ถ้าเอาเข้าไปอะ เราเราก็ต้องขึ้นขี่ มันก็ต้องจับไปอะไรเงี้ย ไปไปยอกยอกอย่างเงี้ยก็ไปร่อนให้กินดีกว่า ก็ยังต้องไปร่อนครับ ยอกเลยครับ ยอกเลยแหละ ไปร่อนให้กินนี่สักเที่ยวเย็นๆไว้กินกลางคืน คนเอาอะไร คนเอาอะไร ในรถไม่มีอะไรลูก กินนะ ไม่ไหวนะ ไปร่อนให้ไม่ไหวนะ เล่นน่ะ เมื่อวานกลับมา ก็เราถ้าไม่พูดถึงเรื่องข่าวดังในวงการช้างแล้วก็เดี๋ยวจะ ไม่มีเรื่องเล่านะครับ เมื่อวานกลับมา หลานชายก็ถาม <laughs> อย่างตะลุนยังเก็บผ้าเลยเนาะ สำลีอะไรเราเก็บผ้าอะไรเงี้ยครับ เมื่อไหร่เราจะเก็บผ้าโอ้ย ไม่รู้ว่าตะลุนจะเก็บผ้ากันเรื่องอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าตะลุนจะเก็บผ้าออกจากท้องใบด้วยเรื่องอะไร นะครับ วันหนึ่งก็อย่าให้เกิดขึ้นกับเรานะครับ ย้ายช้างหนีกันย้ายควานหนีกัน โอ้ เศร้า เห็น เห็นเห็นเรื่องราวของตะลุนกับทองใบแล้วเศร้า ไปไหนเท่า นี่ คนเลี้ยงนะครับ อาจจะไม่ใช่เจ้าของ อ่าโดย โดยทั่วไปฮะ โดยทั่วไป สวัสดีครับพี่สามวันนี้แต่งตัวหล่อไปไหนมาครับเนี่ย เอาเป็นพวกของ <laughs> ไปฟิตไปเลยเฮียผู้ของเนี่ย พี่สามไปเป็นผู้ของเด็กนักเรียนเทคนิคไป ไปเป็นผู้ครองให้น้องเขานะครับ ก็กำลังจะพูดต่อว่าคนเลี้ยงช้างส่วนมากไม่ใช่เจ้าของนะครับก็เหมือนผมนี่แหละ ผมก็ไม่ใช่เจ้าของครับ ผมก็เป็นคนเลี้ยงนะครับ คือเราอยากเลี้ยงนะครับ เราอยากเลี้ยงเราก็เลี้ยง เราขอ เงินเพื่อนนะครับไปซื้อ เพื่อนก็ออกตังค์ซื้อให้เราเราก็เลี้ยงครับ ไม่ ไม่ไม่ได้มีเงินเดือนไม่ได้มีเงินเดือนไม่ได้มีค่าจ้างไม่ได้มีค่าแรงนะครับ อ่าเพื่อนบอกว่ากูไม่เก็บ อะไรนะค่าเลี้ยงช้างกูก็บุญเท่าไหร่แล้วครับ <laughs> กูออกให้เลี้ยงก็ดีเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย ใช่ครับมันเป็นความพอใจของเราครับอันนี้ อันนี้คือผมกับเพื่อนเนี่ยคุยกันนะครับเขาออกเงินเราออกแรง นะครับคือการเลี้ยง เลี้ยงคือเราอยากเลี้ยงเราอยากมีเราอยากได้นะครับ ก็ดีที่ว่าเราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินหาเงินมาซื้อแล้วเอาช้างเป็นของตัวเราเอง นะครับแบบนี้มันก็เหมือนเป็นของเรานะครับเพราะว่า เพื่อนเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วเขาก็ยกให้เขาบอกเขาซื้อแล้วเขาก็มึงก็เอาไปบ้านมึงก็ไปเลี้ยง มึงก็ไปดูแลเอานะครับมึงอยากได้อะไรประมาณนี้ครับ อ่าส่วนของคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่ส่วนส่วนของผมเป็นแบบนี้ครับ อ่ายังออกไปหากิน ออกไปรับงานอะไรเงี้ยคือจะรับงาน เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ หรือไม่ได้เงินก็แล้วแต่นะครับที่เราไป ถ้าเราสมมติว่าได้เงิน สมมติว่าได้เงินนะครับ ก็เราก็ได้หักไว้ค่าแรงเราสักพันหนึ่งนะครับ ค่าน้ำมันค่ารถแล้วก็จ่ายไปเหลือแล้วก็ให้เจ้าของช้าง เจ้าของเงินนะครับ เราก็ได้แค่ค่าเลี้ยง ถ้ามีงานนะครับเขาก็ให้คราวละพัน นะครับ อ่าณวันนี้ มันก็เป็นอย่างนี้เราก็คุยกันมาอย่างเงี้ยครับก็ พวกเรายังไม่มีผลประโยชน์ นะครับ ผมเลี้ยงสำลี เลี้ยงชยพลมาก็ยังยังไม่ได้คุยกันเรื่องผลประโยชน์ครับไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร นะครับ เลี้ยงกันไปพออยากเลี้ยงอยากได้อยากมี นะครับ เอ่อ ก็นู่นนะครับวันที่มีผลประโยชน์ ก็คือช้างเราดัง นะครับ ช้างเราดังมีงานเยอะ นะครับ เรียกค่าแรงค่าตัวเวลาไปออกงานได้เป็นหมื่นๆนู่นนะครับ นั่นแหละครับวันนั้นแหละแล้วทีนี้ก็จะมีการต่อรองกันแหละระหว่างควานช้าง คนเลี้ยงช้างก็เจ้าของเงินนะครับมันคงจะมีการต่อรองกันแล้ววันนั้นนะ แต่ผมว่าเรื่องเรื่องทะเลาะกันตั้งแต่แรกก็ดีนะครับ คุยกันให้รู้เรื่องตั้งแต่แรกก็ดีครับเดี๋ยววันนึง นะครับเงินนะจะเป็นตัวทำลายมิตรภาพ นะครับเงินจะเป็นตัวทำลาย ความรักความเชื่อเถือความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ ผมก็ต้องต้องรอถึงวันนั้นนะครับ แต่เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะ หรือว่ารูปการเป็นแบบเนี้ยวันนั้นวันที่ช้างมี ช้างทำงานมีรายได้วันละเป็นหมื่นอะไรเงี้ยครับก็ต้องคุยกันนะครับ เราก็ต้องเรียกร้องเอาจากเจ้าของเงินเจ้าของช้างนะครับ ว่าเราสมควรหรือว่าเราอยากจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่เชื่อ เดี๋ยวก็มีปัญหาครับเจ้าของช้างก็เห็นโอ้ยคนอื่นเยอะแยะเลี้ยงได้เยอะแยะนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีเหตุการณ์แบบเนี้ย จ้างกันเลี้ยงจ้างพม่าจ้างใครมาเลี้ยงนะครับค่าแรงไม่ถึงหมื่นนะครับ รายได้เป็นของเจ้าของช้างหมดนะอีกหน่อยก็จะเป็นแบบนั้น นะครับ นี่เอาเรื่องเอาเรื่องของเขามาคุยนะครับเนี่ยเอาเรื่องเขามาคุยเอาเรื่องเขามาคิด แต่เราไม่ใช่ช้างดังครับเราก็ยังหากิน ประทังชีวิตกันไปอยู่เนาะสำลีเนาะ <laughs> เหตุการณ์แบบนั้นคงไม่เกิดขึ้นแล้วก็ คนเลี้ยงช้างบ้านผมก็ไม่ได้มีเยอะครับ มีก็ พรรคพวกแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ นะครับ สอนเรานะครับสั่งเราบอกเรานะครับก็เป็นควาน ของไวยพจน์ควานจารึกควานลูกกบอะไรนะครับพวกรุ่นพี่ที่เลี้ยงมาก่อนนะครับที่เฝ้าอบรมสั่งสอนเรานะครับ นะครับก็มีแค่นี้เขาก็คงไม่แย่งของเราเอาไปเลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะมีผลประโยชน์มากมายขนาดไหนพวกพี่ๆเขาก็คงไม่แย่งของเรานะครับ เพราะว่าเขาก็ต่างมีเป็นของตัวเองกันแล้วนะครับ เพราะว่ามีเยอะก็จริงถึงเวลาออกงานจริงๆนะครับ มันจะไปทำงานทำเงินได้เราก็ต้องดูแลควบคุมของเรานะครับ ช้างมันก็เชื่อเป็นคนๆเนาะ มันก็เชื่อไว้ใจเป็นคนๆนะครับมา ความเป็นไปได้น้อยนะครับที่คนเก่งๆคนหนึ่งจะควบคุมได้ถึงสองเชือกตามเชือกนะครับในคราวเดียวกัน นะครับเพราะว่ามันมันจะต้องเวลาทำงานมันจะต้องอยู่กัน คนละทิศละทางอยู่แล้วครับ อืม มาเล่าเรื่องยอกหลัง ไปทำงานไม่ไหวนะครับก็เลยไปเรื่องผลประโยชน์ นะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ วันนี้นอกเรื่อง นะครับเรื่องไม่สนุก <laughs> บ่น นะครับ ดูความหล่อของเราดีกว่า หกขวบ งายาวหนึ่งคืบ นะครับ งายาวหนึ่งคืบจากสนับงานะครับ แต่ยังไม่พ้นหน้างวง เท่าไหร่ นะครับ ก็คอยติดตามกันต่อไป อืม ผมก็ ฝากนะครับฝากขอบคุณ ทุกการติดตามทุกเม้นทุกกำลังใจนะครับเผื่อแวะมาคุยกันบ้างอะไรบ้างนะครับ เผื่อพวกพี่ๆแม่เหงาก็ดูสำลีไปนะครับวันนี้ก็ถ่ายใกล้หน่อยนั่งติดกันเลยครับ นั่งติดกันเลย ดูแล้วกันคุยกินมาแหละ ได้ครึ่งวันครับ หญ้า ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะได้ครึ่งวันเกือบเที่ยงแล้วก็น่าจะได้สัก บ่ายสาม บ่ายสามค่อยไปหาตัดนะครับ ยอกยอกด้วยตอนนี้ยอกหลังไม่ไม่ค่อยไหวก็เดี๋ยวไปตัดให้สักเที่ยว นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับทุกเม้นทุกกำลังใจ ก็ขอให้แม่ๆทุกท่าน พ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบุรีรัมย์นะครับ เอ่อ ฝากฝากถึงเลยนะครับ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี บุรีรัมย์ นะครับ จะบวชลูกนะครับก็คิดถึงเรานะครับพายสำลี นะครับ หรือว่าจะป้อนนม จะป้อนนมนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับผม อ่าศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่เก้าสองสี่แปดแปดหนึ่งแปดสี่ ธกสครับผม นะครับจะป้อนนมสำลีก็เชิญนะครับผม ฝากมาครับฝากมาได้นะครับ <laughs> ถ้าจะให้ผมไปซื้อให้สำลีกินผมยังไม่ซื้อแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไว้ประทังชีวิตผมก่อน <laughs> นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับลูก สวัสดีครับ